แฟนๆที่แอบจิ้น เอาโฮมีเวอร์เลยนะคะ หลังจากรู้ว่าเป็นแค่ฉากหนึ่ง ในการแสดงเท่านั้น เป็นภาพที่ได้รับความสนใจอย่างมากโดยรูปลักษณ์ที่หล่อเหลา ซงคังเป็นหนึ่งในนักแสดงรุ่นใหม่ที่ได้รับความนิยมมากที่สุด หลังจากนำแสดงในละครเรื่อง Never Hurry ซงคังได้รับการสนับสนุนอย่างล้นหลามจากผู้ชม จากเคมีที่ยอดเยี่ยมของเขากับฮันโซฮี หลังจากนั้นเขาก็ได้ร่วมแสดงกับพักมินยอง แม้ว่าครั้งนี้จะไม่ได้รับบทที่โดดเด่น หลังจากพักหน้าจอไปนานและแบ่งปันช่วงเวลาในชีวิตประจำวันเป็นครั้งคราว ซงคังก็กำลังเตรียมตัวสำหรับการกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งของเขา ภาพล่าสุดของซงคังในผลงานชิ้นใหม่ ทำให้ชาวเน็ตคลั่งไคล้ถึงขั้นติดอันดับการค้นหาบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ ภาพที่แสดงให้เห็นนักแสดงหนุ่มจับมือกับแฟนสาวอย่างอ่อนหวาน ซึ่งภาพดังกล่าวนั้นเป็นแค่ภาพเบื้องหลังโปรเจกต์ที่กำลังดำเนินอยู่นั่นเองค่ะ ในซีรีส์เรื่อง My Demon ซึ่งประกบคู่กับนักแสดงสาวอย่างคิมยูจอง ในภาพที่มีการเผยแพร่ ได้มีการจับมือกันในฉากที่โรแมนติก และเป็นฉากที่พวกเขานั้นยืนอยู่เหมือนเป็นพื้นที่รอรถอ่ารอเครื่องบินในสนามบินนะคะ ในขณะที่ซงคังดึงดูดความสนใจด้วยสไตล์ที่เรียบง่ายและสง่างาม คิมยูจองก็ขโมยหัวใจของผู้ชมด้วยรูปลักษณ์ที่ดูสวยสง่านั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็มีผู้ชมคาดหวังอย่างสูงสำหรับการเปิดตัวของ My Demon และตื่นเต้นที่จะได้เห็นเรื่องราวโรแมนติกของทั้งคู่ที่มีกำหนดฉายในปลายปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะ